อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาชมไม้สะสมนะครับไม้ของดีมีราคานะครับวันนี้ได้บุกมาถึง สมุทรสาครต่อกันต่อเนื่องกันมาเลยนะครับก็ขอมาชมไม้เก็บไม้สะสมของพี่วินหน่อยนะครับพี่วินสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมนะครับวิธีการเลี้ยงไม้รากทองว่าพี่วินเลี้ยงยังไงนะครับแล้วก็มีวิธีการดูแลยังไงนะครับพี่
คือมันก็ต่อเนื่องจากที่เราปลูกชวนชมเหมือนกันครับดินอันเดียวกันที่ผมปลูกนะครับ
ใช้ดินเดียวกันกับที่ปลูกไม้สีเลยเหรอ
ใช่ครับสูตรเดียวกันหมดทุกอย่างเลยครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมมาเลยครับดินหนึ่งส่วนกับมะพร้าวสามส่วนประมาณนี้ครับ
แค่นั้นเลย
แปดสิบยี่สิบครับแค่นั้นเลยครับไอ้
สามารถปลูกได้เป็นปีเลยนะพวกนี้
ใช่ครับใช่ครับปลูกได้เป็นปีครับไอ้ที่ฟางอยู่นี่ก็คือไม่มีอะไรครับโปะไว้แดดมันร้อนกันกันรากมันไหม้แดดครับประมาณนี้แค่นี้เอง
อ๋อ อ๋อ
ครับผมก็เลยเวลา
อ๋อ แล้วทีเนี้ยรากอลามทองอลามแบบเนี้ยมีวิธีการขัด มีวิธีการดูแลยังไงพี่
คือถ้าถามถึงถึงถึงเรื่องยาไม่มีครับน้ำยาไม่มีอะไรเพียงแต่ว่าเราต้องหมั่นเวลาเรารดน้ำเขาเนี่ยเราก็หมั่นมาลูบมาถูเหมือนเราขัดขี้ไคลครับประมาณนี้
อ๋อ
เราต้องลูบอยู่บ่อย
พวกไอ้ไคโตซานอะไรพวกนี้
ๆไม่ไม่ไม่ได้ใช้ครับผมไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ครับเนี่ยเวลาผมรดน้ำเสร็จพอมีเวลาตอนเย็นก็แล้วแต่ตอนเช้าแล้วแต่เราก็มาถูถูหน่อยมันก็จะหลุดไปเองแล้ว
ไม่ได้ใช้เลย อ๋อ ครับ อ๋อผิวที่ขาวๆอะไรพวกด้านๆมันจะออกใช่ไหม
ใช่เนียนๆใช่ใช่ครับมันจะเนียนเลยครับมันจะเนียนเลยครับไม่มีไคโตซานไม่มีอะไรครับ
อืม โอ้เนี่ยเพื่อนๆมีไม้เก็บหลายต้นมากนะครับที่บ่าวท๊อปจะให้เพื่อนๆได้ชมนะครับรับรองว่า สวยจริงๆนะครับไม้รากทองพี่วินโอ้โหดูเพื่อนๆดู อันนี้เป็น อุดมทรัพย์ใช่ไหม
อันนี้อุดมทรัพย์ครับอุดมทรัพย์ครับตอนนี้
เนี่ยอุดมทรัพย์ครับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆดู
รากรากรากเต็มต้นนะครับ
โอ้โห
ไอ้รากทองเต็มต้นเลยครับ
นี่หมกหมกไว้ข้างล่างอีก
หมกไว้เยอะครับ
โอ้โห
เพราะว่าหน้าหน้าแล้งตอนนี้แดดมันร้อนมากครับต้องหมกไว้
ครับอย่างที่บอกนะครับว่าทำไมถึงไม้รากทองถึงว่าเป็นไม้สะสมเป็นไม้หายากเพราะว่าเมื่อกี้เราดู
ใช่ครับ
อี พี ก่อนหน้านี้ไปแล้วพี่วินปลูกไม้ขายไม้ ไม้สีน่ะ ปีหนึ่งประมาณห้าถึงหกหมื่นต้นแต่ไม่เจอเลย
ครับผม ไม่เจอครับ
ไม่เจอรากทองสักต้น
ครับ
นะ
เพราะเพราะว่ารากทองรากทอง คือถ้าไม้อุดมสมบูรณ์อยู่เนี่ยผมว่าโอกาสเจอรากทองมีมียากมากโดยส่วนตัวที่ผมที่ผมทำมานะครับแต่ถ้ามันได้เกิดเป็นรากทองแล้วก็คือรากทองเลยครับต่อให้เราใส่ปุ๋ยรดน้ำยังไงมันก็ไม่กลับเขียวครับทองก็คือทองครับ
อ๋อ ครับ ครับผม อ่าเนี่ยเห็นเห็นเห็นใส่อันนี้น่าจะเป็นมูลสัตว์ไหม มีขี้วัวขี้อะไรไหมครับนี่
มีมีครับมีสักหน่อยหนึ่งตอนแรกคิดว่ามันจะดีพอใส่แล้วบางทีมันก็ไม่ไม่ค่อยช่วยอะไรเยอะครับ
อ๋อ เหรอครับ
อันนี้แค่โปะหน้านิดหน่อยครับไม่ไม่ได้ไม่ได้มีส่วนผสมในในนั้นสูตรตายตัวเลยครับ
อ๋อ ก็คือเลี้ยงปกติ
เลี้ยงปกติเลยครับ
ขอแค่ว่ามันเป็นรากทองแล้วมันก็จะทองเลย
ใช่ ทองเลยครับ ต่อให้เรามีฮอร์โมนอะไรมาใส่มันก็ไม่กลับเขียวครับ
อ๋อ
มันก็ทองเลย
อ๋อ
เนี่ยครับ มันตัดกันไอ้ออกมา
ตัวนี้เนี่ยสองต้นนี้ถ้าออกดอกนะครับเพื่อนๆนี่
สวยมากครับ
สวยมากเพราะว่ารากทองเนาะ
ครับนะครับ
แล้วก็ดอกสีแดง
อันนี้แดงดมซับครับ
โอ้โหมันแบบ
จริงๆมันออกดอกแล้วแหละ แต่ว่าทีเนี้ยมันออกไม่ท่วมผมก็เลยตัดตัดดอกทิ้งครับ
อ๋อ
ผมต้องการให้มันทุ่มท่วมเหมือนที่หน้าโปรไฟล์
อืม
ในหน้าเพจผมเลยครับ
อันนี้คือสะกิดปลายกิ่งมันออกใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับมีไม้ค่อนข้างจะเยอะเลยอย่างที่บอกนะครับว่ามันไม่ได้หาง่ายๆนะครับแล้วก็กว่าที่จะเลี้ยงมาแล้วโตขนาดนี้นะครับมันมีไม้หลายต้นนะครับที่บ่าวท๊อปอยากนำเสนอเพื่อนๆให้ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับว่าแต่ละต้นนะครับมีทีเด็ดยังไงนะครับไอ้ตัวนี้พี่นั่งนั่งอะไรไว้ครับนี่ครับ
ตัดขั้วแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นราก ไอตัวนี้ก็นั่งไม้สีเลยครับ ตัวนี้ตัวทองนี้ครับ
อ๋อดอกสีอะไรครับ
ดอกสีชมพูหวานๆครับ ตัวนี้ ดอกสีชมพูหวานๆครับ
อ๋อ เนี่ยมีกิ่งมีเมนเนาะเดี๋ยวพุ่มมาก็สวยแล้ว
ครับ พูดมาก็สวยแล้วครับ
อืมเนี่ยดอกตัวนี้ดอกขาว
ครับ ตัวนี้ดอกสาวก็จะเป็นออกสีชมพูหน่อย
โอ้สวยมากนะครับเพื่อนๆ
อันนี้ลักษณะอย่างนี้ต้องต้องเรียกว่าเป็นตอฮอลแลนด์ตัวนี้ เห็นไหมเห็นรากลักษณะเป็นนี้
อ่า รากเขาค่อนข้างจะเล็กเนาะไม่บวม
ใช่ครับแล้วก็มีลีลา แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นลูกผสมมาแล้วครับ
อ๋อผสมยักษ์ใช่ไหม
อย่างนี้ ใช่ครับผสมยักษ์ครับ
นี่ครับข้อแตกต่าง
มันจะลีลาจะต่างกัน
ถ้ายักษ์ถ้าตีเข้าผสมกับยักษ์จะจะรากเส้นใหญ่ขึ้นมา
ใช่ครับ มันจะอ้วนขึ้นมาอีกเยอะ
แต่ถ้าฮอลแลนด์เพียวๆเลยเนี่ย
ครับ
จะออกรากเล็กๆเขียวๆคอจะเล็กไปด้วย
ครับคอไอคอตรงนี้ก็จะเล็กตามไปด้วย ครับผม
โอ้ตัวนี้
แต่ลีลาเขาก็สวย
อันนี้คืออ๋อนั่งนั่งดอกขาวมาเนาะ
นั่งดอกขาวครับ
อุ้ยตัวนี้สวยมากครับเพื่อนๆ
ลีลาจะสวยมาก แล้วรากทองเขาก็เข้าใจออกด้วย
สวยจริง
เข้าใจตัดรากทองมาด้วย
ๆใช่ โอ้โห
เข้าใจตัดราก
คือเอาเอาง่ายๆก็คือไม้ดอกขาวก็ก็ถือว่าเป็นไม้ที่โดดเด่นแล้ว
ใช่ครับ
แล้วยิ่งตัวนี้เรา
มาตัดรากทองอีกที
มาตัดรากทองแล้ว
ครับ
เดี๋ยวต้นต่อไปทีเด็ดอีกตัวตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆรู้ว่าต้นนี้คืออะไรครับ
ดอกสวยด้วยครับดอกสวยด้วย
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ดอกสวยด้วยนะอันนี้พี่วินกำลังสร้างพุ่มนะครับ
ใช่ครับสร้างพุ่มด้วย
ก็เลยปล่อยให้กิ่งมันย้อยลงมาก่อนนะครับให้กิ่งมันโตเนาะ
ครับ ครับ
แล้วค่อยแล้วค่อยไปตีพุ่มอีกทีนึง
แล้วก็เข้า ตีพุ่มอีกทีหนึ่งครับ
อ่าเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยอันนี้คืออะไรพี่
อันนี้เป็นเพชรบ้านนาครับ ตอนนี้เพชรบ้าน
อันนี้คือต่อเพชรบ้านนานะ
จริงๆแล้วไม่มีใครทำหรอกเพชรบ้านนามาเสียบยอดครับ
ใช่ไหม เพชรบ้านนาเขาก็มีอัตลักษณ์ของเขา
ใช่ครับ
มีราคาในเกรดของเขา
ใช่ครับ
แต่พี่เล่นเอาเพชรบ้านนามานั่งไม้สีเลย
ไม้สี เราอยากจะรู้ว่ามันมันส่งดีไม่ส่งดี
อ่า
ไม้สีกับตัวเนี้ยไม้เพชรบ้านนาเนี่ยมันจะเข้ากันได้ดีไหม
ครับ ครับ
แค่ลองดู แต่ทีนี้ในเมื่อถ้ากรณีถ้ามันเข้ากันไม่ได้เนี่ย เราก็สามารถตัด
อ่า
ตัวอันนี้ออกมันก็กลายเป็นเพชรบ้านนาเหมือนเดิม
เขาก็แตกกิ่งของเขาออกมา
ใช่ถูกต้องครับแล้วก็เสียบไปอันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะประมาณสองเดือนค่ะ
อืม โอ้โห
สองเดือน
เพื่อนๆนะครับเนี่ยผมมองว่ามันมันทำให้เพชรบ้านนาไม่ใช่เพชรบ้านนาธรรมดา
สองเดือน สองเดือน
มันแบบ คือคือมันสวยมากนะครับเพื่อนๆดู
ใช่ครับพอมันเข้าพุ่มแล้ว ถ้าเข้าพุ่มผมว่าถ้าใช้เวลาประมาณสักสองปีอ่ะมันจะพุ่มเซ็ตพุ่มจะสวยมาก
ใช่ถ้าเพื่อนๆลองดูนะครับว่า ต้นใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็สไตล์ผิวโครงสร้างแบบนี้เป็นสไตล์เพชรบ้านนากิ่งเมนใหญ่ๆกิ่ง
ครับ
กิ่งหลักใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วก็ไปเซตพุ่มแล้วดอกออกมาสีชมพูแบบนี้เพื่อนๆลองจินตนาการดู นี่แหละครับ
เพราะว่ามันก็จะมีได้ทั้งดอกได้ทั้งต้นไปด้วย
ใช่ ทำไมตลาดชวนชมถึงไม่ตัน
ไม่ตันครับมัน
เพราะว่ามันทำได้ มันหลายรูปแบบจริงๆใช่ใช่
หลายรูปแบบครับ ใช่ครับหลายรูปแบบ เราเบื่อดอกอันนี้เราออกเอาสีหนึ่งมาใส่ก็ยังได้
ใช่
แล้วพอเสียบไปเราโอเคเราไม่เอาสีละเราตัดออกไปสุดท้ายกิ่งเพชรบ้านนาก็เป็นบ้านนาเหมือนเดิม
อ๋อใช่ใช่เห็นไหมเพื่อนๆบางทีเราเห็นอย่างเงี้ยสีมันจืดไปเราเอาดอกสีอื่นมาใส่ก็ได้
ครับ ใช่ครับใช่ครับสีอื่นก็ได้
อืมนี่ครับเพื่อนๆพวกนี้ก็จะเป็นรากทองหมดอันนี้เป็นแกะใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้แกะชฎาครับ
อืมแกะชฎา
แกะ แกะชฎา
โอ้ตัวนี้ต้องใช้เวลาหลายปีเหมือนกันเนาะ
ครับหลายปีเลยนะครับคือทำมาแต่ละรุ่นผมทำมาเยอะๆผมก็จะขายไปหมดก็จะเก็บไว้อย่างละต้น
ครับ
อันนี้ก็คือ
อืมอันนี้คือทีเด็ดเก็บไว้ละ
ใช่ครับ
นะครับ
คือไม่อยากคือไม่อยากให้มันสุดไปจากร้านเรา
ใช่อันนี้ดอกสีชมพูอ่อน
ไอ้ตัวนี้อันนี้จะเป็นไม้แผ่นซีครับน่าจะมีประมาณ
ไม้แฟนซีอุ้ย
แผ่นซี
ตัวนี้เป็นเป็นต้นมันเลยนี่ไม่ได้ไม่ได้นั่งนี่
นั่งครับนั่งแต่ถ้าต้นมันจริงๆเป็นใบด่างนี่ครับ
อ๋อเออเออใช่ใช่
ด่างตัวนี้ด่าง
อุ้ยนี่ อุ้ยแสดงพวกนี้นี่ตัดตัดไปตัดไปชำนี่ทองหมดเลยนะ
ใช่ตัดก็เป็นรากทอง ใช่ครับตัด
เนี่ยนะครับเพื่อนๆ
ดูลายมันขึ้นละ
ถ้าขึ้นลายแบบนี้นะ
ตัดก็
ตัดกิ่งนี้นะไป
ครับราก รากทองครับ
ไปไปชำเนี่ยออกรากทองหมดเลยเป็นเป็นรากทองอีกต้นหนึ่งได้เลยนะครับ
รากทอง ใช่ครับ ใช่ครับเนี่ยอันนี้ก็กิ่งลายละ
โอ้นี่นี่
น่าจะได้สองกิ่งนี้
ใช่ใช่
แต่กิ่งอื่นไม่น่าจะได้ผมเท่าที่ดูก็ได้สองกิ่งนี้
ครับเนี่ยเขามีเชื้อนะครับนี่ใบด่างนะครับใบด่าง ต้นที่มีใบด่างโอกาสเกิดรากทองก็เยอะนะครับ
ใช่มีมีมีเยอะครับมีสูงครับมีถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
มีเยอะนะครับ ใช่ ตัวนี้นี่รากทองอุ้ยสวยมากครับเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะที่จริงอ่าแวะเข้ามาชมได้ที่ไหนนี่ครับพี่อยู่ตอนที่เนี่ย
สีสิ ตรงนี้อำเภอกระทุ่มแบนตำบลท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนเหมือนกันครับจังหวัดสมุทรสาครครับ
อืมแต่หลักๆก็คือสามารถทักเข้ามาคุยกันก่อนเนาะถ้าอยากแวะเข้ามาชม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหตัวนี้คือไม้พวกนี้ประเมินค่า ได้ยากมากนะครับ
ใช่ครับ
คือมัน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 สวยจริง
อย่างอย่างอย่างนี้อย่างนี้ถ้าถ้าให้ผมจินตนาการนะ เห็นไหมถ้าเรายึดติดว่าอันนี้ต้องเป็นยักษ์เท่านั้นเป็นอาราเท่านั้นมันก็ได้สวยระดับหนึ่งแต่ถ้าเราเอาไม้สีมาเข้าล่ะ
ๆครับ ใช่ ใช่ใช่
มันได้ทรงนี้เห็นไหม
ใช่ก็คือมัน
แล้วไม้สีถ้าได้เซตมามันดอกทุ่มๆมาอีก
อ่า
เนี่ยพอเป็น
อ่ะอย่างเพื่อนๆดูต้นนี้เนาะเนี่ยคงให้เพื่อนๆดูโครงสร้างนะครับ
โครงสร้างมันสวยแล้ว
แล้วถ้าสมมุติว่าเรายกไม้สีพุ่มแบบนี้มาใส่
ใช่ครับ
อ่าพุ่มกลมๆแบบนี้มาใส่ต้นเนี้ย เพื่อนๆว่ามันจะสวยไหม
โคตรสวยเลยบอกได้เลยสวยมาก
มันจะสวยมากนะครับเพราะว่าตัวนี้ยิ่งเป็นรากทองด้วย
แล้วรากมาทั้งกิ่งทั้งอะไรมาเนี่ยพอเป็นของมันจริงๆถามว่ากิ่งพอใจมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันมันไม่เข้าพุ่มเท่าไหร่แต่ถ้าเอาไม้สีมาเข้าบอกได้เลยว่าสวยมาก
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ไม่ว่าจะดอก เพื่อนๆดูตรงนี้ก็มันก็เป็นดอกสีชมพูทั่วไป
ใช่ครับเล็ก
แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆลองลองจินตนาการดูเอาดอกแดงมาใส่ใบสวยๆแบบนี้เนี่ยเอามาใส่เนี่ยมันจะมันจะเพิ่มเพิ่มความสวยให้กับ
ๆต้นไม้อีกที
ต้นไม้เนาะ
มันจะมีตัวอย่างไอ้ตัวนั้นราชินีดำมันจะมีแดงอุดมทรัพย์คุ้มเต็มละตอนนี้
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเราเราให้ให้พี่พี่วินพาไปดูอันนี้เป็นแดงอุดมอุดมทรัพย์เลยใช่ไหมพี่
ไปเดี๋ยวผมได้ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็นั่งนั่งแดงอุดมทรัพย์นะครับ สวยมากๆอันนี้ก็อู้อันนี้เป็นอะไรครับพี่นี่
อันนี้เป็นหินซ้อนครับ
หินซ้อนรากทองด้วยโอ้โหตัวนี้เซ็ตพุ่มสวยแล้วนะครับเพื่อนๆพุ่มสวยมาก
หินซ้อนรากทอง พุ่มสวยแล้วพุ่มสวยเลยแหละ แต่ต้องลากต้องรอลากรอเวลา
อ่านี่ต้องรอตำแหน่งตรงนี้นะพี่เนาะเนี่ยตรงนี้นะครับตรงที่มันเป็นช่องว่างอยู่
ต้องว่างอยู่
ต้องขุนตรงนี้
ใช่พยายามพยายามขุนตัวนี้เส้นนี้ให้มันใหญ่ไปอยู่
นะ อ่า
แต่มันใหญ่มาตอนนั้นมีเส้นแค่นี้เองแต่มันเริ่มใหญ่ละ
ครับ เดี๋ยวปิดช่องนี้อลังการเลย
ใช่ ตอนอันนี้มันเป็นสีเขียวไงแล้วมันเบียดมาบังหมดเลย
อ๋อก็เลยเปิดให้มันให้มันเห็นสีทอง
ใช่ก็เลยเปิดเลยใช่ครับยอมเสียเวลาไป
อืม
ไม่งั้นมันจะตัวนี้จะบังใช่ไหม
ครับพี่
สุดท้ายอันนี้ก็หลุดนะผมว่านะ
อ่า
อันนี้ก็จะขาดเลยนะเพราะว่าเส้นนี้ใหญ่มาอย่างนี้ละ
ใช่ใช่มันจะเบียดเนาะ
อ่าแล้วก็เราก็จะเห็นเส้น
ไอ้ตัวนี้จะไปอยู่ข้างหลังเลย
ใช่
ครับ
ดีไม่ดีก็อาจจะขาดไปเลยผมว่านะเพราะว่ามันเบียดไปเยอะแล้ว
ครับ อืม
สุดท้ายผมก็เลยโอเคไม่ขายก็เลยก็เลยเปิดตัวนี้ออกไป
นี่ อันนี้อนาคตรากทอง <laughs> เนี่ยทองมาแล้วนี่ทองมาแล้วนะครับเพื่อนๆ
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วตัวนี้มาแล้ว
อ่าลองไปดูไม้ตัวเองนะถ้าเจอแบบนี้นะรีบเก็บไว้เลยนะครับของดีนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นราชินี
ราชินี
อันนี้เพาะเม็ดไหมพี่
ใช่ครับพร้อมเมล็ดครับ
อ่าอันนี้เป็นราชินีเพาะเม็ดนะครับ
รากธรรมชาติครับไม่ได้ราก
รากธรรมชาติก็สไตล์นี้นะครับเพื่อนๆถ้าสมมติว่าเราทำ
สไตล์นี้ครับ
อ่าขยายกระถางเขาก็จะใหญ่ตามกระถางไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนตัวนี้ล่ะพี่
อันนี้เป็นเพชรบ้านนาครับ
โอ้โห อันนี้โอ้
เพชรบ้านนา
รุ่นนี้ผมว่าหายากแล้วนะ
รุ่นนี้ประมาณประมาณสิบเก้าปีครับตอนนี้
ในบ้านเรานะ โอ้โห
สิบเก้าปี
สิบเก้าปี
ครับ
คือมันไม่ใช่เพชรบ้านนาธรรมดาเพื่อนๆ เพื่อนๆดูรากเขานะครับคือเพชรบ้านนาจะหารากแบบนี้ค่อนข้างยาก
ยากนะครับยากใช่ครับ
ใช่ไหม เอาเอาง่ายๆถ้าเราตีตีกลับไปกี่ปีนะพี่ว่า
สิบแปดสิบเก้าปีครับตอนนี้
สิบแปดสิบเก้าปี รุ่นปู่รุ่นรุ่นปู่เราเลยเนาะ
เพราะว่า
ที่ใครใครที่มารู้จักทำรากตะขาบตั้งแต่สิบแปดสิบเก้าปี
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ที่ที่สมัยยุคเก่าๆเนี่ยจะเป็นสไตล์ประมาณเนี้ยนี่เนาะพี่
ใช่ครับ เพราะว่าตอนใช่ครับสไตล์นี้สไตล์นี้
อ่าสไตล์ประมาณมีโขดแล้วก็พอหลังๆมาเริ่มเริ่มอยากจัดรากก็จะเป็นจัดแค่ปลายราก
ใช่ อ่า หรือไม่ก็ไอ้ต้นนี้อาจจะเพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้เพาะเมล็ดเองเพราะว่าผมซื้อต่อจากผู้พันทางทางสระบุรีมาอีกที
อ๋อ
ตอนที่ผมไปซื้อมาอันนี้ก็อายุประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้าปีแล้วเพราะว่าผมไปซื้อมาสี่ถึงห้าปีแล้วตอนนี้
อ่า โหเพื่อนๆดู รากรอบหมดเลยนะไม่ใช่
สวยมากสวยมาก
<laughs> คือมันมัน บ้านนาฟอร์มนี้ผมว่า ไอ้ตัวนี้ต้องต้องติดในหนึ่งแหละ
สวยเลย
ในในในประเทศเราเนาะ
สวยสวยมากเลย
เอาเอาง่ายๆเลยนะครับคือ
แล้วมันใหญ่ใหญ่มากด้วย
คือสวยมากนะครับ
แล้วไม่มีไม่มีตำหนิตรงไหนที่ว่า ไม่มีตำหนิด้วยไม่มีตำหนิ
ใช่ใช่
มันสวย
โอ้ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ ได้ได้มาเจอนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ แดดเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเครื่องเครื่องจะฮิตแล้ว
เนี่ยเนี่ยอย่างตัวนี้อย่าง อย่างที่ต้องบอก เห็นไหมยักษ์เราเอามาเสียบแดงอุดมทรัพย์
ใช่
แต่ถ้ายักษ์อย่างต้นต้นนั้นเลย
อ่า
ใบมันก็จะเล็กๆไม่สวยแล้วทีนี้เราเอามาเข้าเนี่ย
ใช่แล้ว แล้วก็ดอกสีชมพู
ใช่ใช่ครับอันนี้แดงอุดมทรัพย์ครับตัวนี้
ใช่ ใช่เมื่อเมื่อกี้เป็นยักษ์มาก็เป็นดอกสีชมพูใบเล็กๆ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เนี่ยเพื่อนๆดูพี่วินเอาโครงสร้างของยักษ์มานะครับ
เรามาทำแดงลม
เอาโครงสร้างของยักษ์มาพอขึ้นมาด้านบนเอากิ่ง
แดง
แดงอุดมทรัพย์มาตีเข้าไป แล้วมาเซตพุ่มเพื่อนๆดูสวยมากนะครับ
ครับ แล้วน่าจะสองปีได้แล้วครับเสียบแดงอุดมทรัพย์ เนี่ยนะแผลแผลเนียนหมดละแผลเข้าหากันหมดละ
ครับ อ่า
แผลเนียนหมดละไม่
ที่จริงแล้วน่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นเป็นตอยักษ์แบบนี้แล้วมันเป็นยักษ์เลย สมมุติว่าเราตีกันเล่นๆตีขายเนาะ
ครับ
ราคาไม่เท่าไหร่นะ
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่เลยแหละ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันหนึ่งแหละ มันก็จะถูกตำหนินู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป
ใช่
แต่ตัวนี้มาตีเข้าแดงอุดมทรัพย์เข้าไปสวยมาก
ใบพุ่มมันสวยใบพุ่มมันสวยมาก
ใช่ สวยสวยจริง ๆ ครับ
อืม
นี่ ก็โอเคครับ อี พี นี้ก็พาเพื่อนๆชมคิดว่า น่าจะจุกๆเลย มีมีใครมาทำ คอนเทนต์
ยังครับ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 
สวนพี่วินแล้วยัง โอ้โห ถือว่าเป็นเป็นบุญตาผมจริง ๆ นะครับ
ยังครับ
โอเค อี พี นี้ยาวหน่อยนะครับ แต่ว่า โอ้โห มันมันคือความสุขที่ผมได้มาเจอนะครับ ก็อยากแบ่งให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่วินนะครับ
ครับผมครับ
ได้มา สี่ห้า อี พี แล้วต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้นะครับบ่าวท๊อปเกษตร DIY กับพี่วินชวนชมนะครับ
ครับผม
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครอยากแวะเข้ามาชมก็ ทักหาพี่วินได้เลย Facebook วิน
ได้เลยครับ วินชวนชมครับ
วินชวนชม แล้วก็เบอร์โทรครับ
ครับ ศูนย์เก้าห้า
ครับผม
ศูนย์สี่แปด
ครับ
ห้าสองสี่หก
อ่า ก็ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วใครอยากได้ไม้สีมาทำนะครับ มีตออยู่ยังไม่มีไม้สี ยังขาดไม้สีทักหาพี่วินได้เลยพี่วินมีไม้ทุกประเภทเลย
ครับผม ได้ครับ
นะครับ โอเคครับสำหรับ
นี่มีตอยักษ์สวยๆนี่คือเอาเอาดอกไปเสียบได้เลยครับ
ใช่ใช่เนี่ยเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ โครงสร้างตอนี่ดีมาก แต่ว่าใบยังไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อ่า เดี๋ยวอีกหน่อยตัวนี้เดี๋ยวให้พี่วินเสียบไปก่อนเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึง
ใช่ ใช่ได้เลยครับอันนี้ผมจะเสียบเลยแหละเพราะว่ามันยังไม่เต็มร้อยเราโอเคเราชอบข้างล่างละร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ข้างบนมันแต่งแล้วแต่งอีกก็ไม่มาก็อืม
เออ ใช่ ครับ อ่า ครับ ไม่เข้าพุ่มเนาะ
ก็ ไม่เข้าพุ่มครับ
เดี๋ยวใส่แดงอุดมทรัพย์เข้าไปเนี่ย
แดงดองทาบเข้าไปบอกได้เลยสวยมากครับ
<laughs> บวกราคาไปอีก
ใช่ครับ
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยครับ
โอเคครับพี่สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ